ชุมชนบ้านเนินสว่างเกษตรกรในพื้นที่ส่วนใหญ่ทำสวนยางพารา แต่ต้องประสบปัญหาเรื่องราคาตกต่ำ ทางผู้นำชุมชนกลุ่มคนรุ่นใหม่ จึงร่วมกันคิดแก้ปัญหา ด้วยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้เพิ่มมูลค่าผลผลิต และรูปเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพ อย่างเช่น เบาะนั่งสมาธิ เบาะรองหลัง จำหน่ายผ่านสื่อออนไลน์ ที่สามารถสร้างกลุ่มลูกค้าได้ ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
ก็สินค้าตัวแรกเราก็ทำเป็นตุ๊กตาเนาะเป็นตุ๊กตาตัวแรกเราก็ทำออกมาก็วัตถุประสงค์ก็บอกว่าให้เด็กเล่นให้คนใช้ตั้งเป็นที่ประดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ชัดเจนในวัตถุประสงค์เท่าไหร่ก็ทำออกมาก่อนเฉยๆว่าเราสามารถแปรรูปได้นะเราทำให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ได้นะเว้ยมันมีความนุ่มมีความ ยืดหยุ่นสูงยังไงเราทำไปทำมาเสร็จเราก็บอกว่าโหยถ้ายังขายแบบนี้อยู่อะยางไม่มีทางหมดจากบ้านฉันอาจจะช่วยชาวบ้านไม่ได้แน่เลยสิบปีก็ไม่ได้ก็เลยต้องขายชิ้นใหญ่ๆขึ้นบังเอิญว่าพวกเราชอบนั่งสมาธิก็เลยเอายางมาลองทำที่นั่งสมาธิแล้วก็แจกก่อนในปีหกสิบนะคะเราเริ่มแจกทำแล้วก็ให้เขาทดลองให้คนใช้อะค่ะก็ได้ feedback กลับมาพอกลับมาเสร็จเราก็เอามาปรับปรุงแล้วก็ขายผ่านเว็บไซต์ไก่การับเบอร์ ดอท คอม แล้วก็ขายในช่องทางของออนไลน์ Shopee Lazada ปรากฏว่าปีแรกตั้งเป้า เจ็ดแสน มันขายได้สองล้านกว่าแล้วก็มีออเดอร์มาจากต่างประเทศตั้งแต่ปีแรกเลยตอนนี้ของเราล่าสุดเลยเราขายอยู่ที่เถาเป่า เราส่งสินค้าไปสต็อกไว้ที่ตงกวน แล้วก็ขึ้นขายที่เถาเป่าส่วนที่มีแน่ๆของเราคือฮ่องกงของเทอร์ก้าเนี่ยเป็นลูกค้าประจำเรามาสามปีแล้วแล้วก็เรายังมีลูกค้าเช่นอย่างของออสเตรเลียเงี้ยค่ะตอนนี้เราก็เลยมีไปอยู่ที่แมนเชสเตอร์ที่อังกฤษก็มีลูกค้าเราไต้หวันมาเลเนี่ยค่ะคือลูกค้าเราพอที่จะทำให้เราเห็นทิศทางทางการตลาดมันทำให้เราอ่ะต้องมากู้เงินธกสโครงการไทยยั่งยืนเนี่ยค่ะเพื่อสร้างโรงงานเพื่อซื้ออุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆเพื่อสต็อกเพื่อผลิตให้เราอ่ะจะขายต่างชาติได้ให้เรา worldwide มากขึ้นให้เรามีสินค้าที่หลากหลายแล้วก็ตอบสนองความต้องการที่มันเพิ่มขึ้นของเราเองด้วยของประเทศไทยด้วยแล้วของประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็นานาชาติด้วยอันนี้คือเป้าหมายที่เราอยากได้มันต้องทำให้ได้ขนาดนี้ค่ะชาวบ้านเราถึงจะอยู่ดีกินดีโดยราคายางที่เราตั้งเองได้
ปกติเราเป็นธนาคารนะครับเราก็จะเป็นเรื่องของการอำนวยสินเชื่อนะครับ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มนะครับและอีกตัวหนึ่งที่ที่พี่บอกไปคือนอกมากกว่าสินเชื่อเนี่ยก็คือในเรื่องของการเข้ามาทำกลุ่มเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวตัวชุมชนนะครับเอาศาสตร์พระราชามาให้นะครับแล้วก็ รวมทั้งเราช่วยในเรื่องของการตลาดนะครับ เราพาลูกค้าไปไปขึ้นในในในเว็บของ A-Shop ของเรานะครับหรือ ไป พาลูกค้าไปในส่วนงานราชการต่างๆนะครับเพื่อที่จะ เน้นในเรื่องของการตลาดตอนนี้มันก็เป็นเทรนด์ของโลกในการที่ทุกคนอยากที่จะเข้าไปสนับสนุนให้กับชุมชนให้มีความการเจริญเติบโตเนี่ยเพราะฉะนั้นแบรนด์ของชุมชนซึ่งตรงนี้มันมันไปสนับสนุนและการสนับสนุนของชุมชนเนี่ยมันกับกระจายความเจริญให้กับชุมชนเป็นการคืนความยั่งยืนเกิดความยั่งยืนให้กับชุมชนเนี่ยเราเองเรามีธุรกิจชุมชนสร้างไทยเนาะซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ผ่อนปลนล้านละร้อยอะครับต่อปีนะครับซึ่งตรงนี้เราก็อยากเชิญชวนในชุมชนที่เราวิเคราะห์แผนเราทำชุมชนอยู่แล้ววิเคราะห์แผนแล้วเราอยากว่าในชุมชนเราเนี่ยมีจุดเด่นอะไรแล้วก็มองว่าจุดเด่นเนี่ยมันมันไปต่อยอดในเรื่องของธุรกิจชุมชนและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเนี่ยสามารถมาติดต่อที่ธกสได้เลยนะครับ
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร